ไปต่อเชียงใหม่
หิวข้าวหิวข้าวอยู่มีส้มตำไหมมีส้มตำไหม
กูมีตากูขายไอติมมันหิวเขาอย่างอยู่นี่
ไออยากกินข้าวไอกินแบบนี้
มาแต่ไสนี่
มาจากบ้านยูมีผัดกะเพราไหมผัดกะเพรา
แหกตาดูขายไอติมจะมาซื้อผัดกะเพราทำหาอะไร
ผมไม่ชอบกินแบบไม่ชอบกินเป็นข้าวเออมีโอเคมีไข่เจียวหมูสับไหมอะครับ
บักเห็ดทานนี่มาแต่ใส่ฮึ
อะไรอะ
บักเห็ดทานนี่มาแต่ใส่ฮึ
ก็หิวหิวอยากกิน
มันมาแต่ไหนเนี่ย
ก็ไทยแล้วไทยให้ตอนนี้เด้อโทรศัพท์ตัวลงให้มันนะ
เออ
ฮึมันมาแต่ใส่อีเฝ้ากินมันมาแต่ใส่นี่
เอาอยู่มีไม่เป็นไรเอาข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเหนียวกับไก่ย่างไก่ย่างมีไหมอะ อะไรนะ
โอเคเดียว
มีขวดบอกว่า
อะไรนะ
โอเคเดียว
เขาขายไอติม
มีตา
แสดงว่าไม่มีข้าวหรอก ไม่มีข้าวหรอก
โอ้ยพี่แหกตาเพิ่งเล่นกูขายไอติมมาซื้อเขาหางอย่าง
อะไรนะ
ขายไอติม
ไอชอบกินเป็นข้าวไอไม่ชอบไอติม
มึงก็ไปทางอื่นมึงไม่อย่างนี้
แสดงว่าต้มยำกุ้งไม่มีด้วยเหรอต้มยำกุ้ง
โอ้ยบักเห็ดทานเนอะ
อะไรนะ
เอาอันนี้นะครับ
อ๋อ
เอากะทินะ เอากะทิอย่างเดียวนะ
กะทิอย่าง
อย่าตักเยอะนะ กินให้หมด
ได้ค่ะ
อ๋ออ๋อเป็นแบบนี้ขนมแบบนี้เหรอ
เฮ้ยกล้วย
มีสเต็กไหม อันนี้จะกินได้เหรอ
มึงเดี๋ยวอย่างเงี้ยหนังสติ๊กเขาขายไอติม
ใส่ปากแล้วก็เคี้ยว
เอาเขาขายไอติม
มึงเดี๋ยวหนังสติ๊กมึงบ้า
ไอชอบกินขนมปังกับสเต็กอะใส่มี
สาธิตไม่กินไหมเนี่ย
กินใส่สเต็กด้วยไหม
ละลายหมดเลยไอติมเงียบเลย
สาธิตไม่กินไหม